ผมข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ ตอนที่ สี่ อนาคตของเรา สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ พบกับพวกเรา HCG TV วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันดีกว่าครับ อ๋อเธออยากดูหนังเหรอฉันชอบดูหนังมากเลยแหละ งั้นก็เยี่ยมไปเลยครับ แต่แน่ใจนะให้ผมเลือกหนังเองได้เลย ไม่ต้องห่วง ฉันดูได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว อันแน่ เลือกเรื่องสยองขวัญให้เรากลัวแล้วเข้าไปเกาะใช่ไหมล่ะ นายมีความตั้งใจนะ แต่ยังอ่อนหัด <laughs> มีอะไรน่าขำเหรอครับ <laughs> เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ นี่มันที่นั่งคู่รัก ว้า แย่จุง ดูเหมือนผมจะซื้อที่นั่งผิดซะแล้ว แต่ถ้าเธออายจนทนไม่ไหว เดี๋ยวผมกลับไปเปลี่ยนให้นะครับ ฉันเนี่ยน่าจะอาย นายมากกว่ามั้งตะบ้อง คิดเหรือว่าแค่นี้จะทำอะไรฉันได้ มานี่สิจ๊ะ หนังจะฉายแล้วนะ เอ๊ะเออเออโอเคครับ ยังต้องฝึกอีกเยอะเลยนะพ่อหนุ่ม น้องสาวจะไปไหน เดี๋ยวพี่พาไปกินตับแหม ไม่น่ากลัว ทำไมนายกลัวซะเองเลยยะ เป็นคนเลือกเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ งั้นฉันขอลองอะไรสักหน่อยดีกว่า เอ๊ะ ดูเหมือนเขาจะรู้ตัวแล้ว แต่ฉันทำเกินไปหรือเปล่านะ หืม ตะกี้เธอแอบดูใต้กระโปรงฉันใช่ไหม ตา โลก จิต <laughs> ฉันชนะ สนุกจังเลย ผมดีใจนะครับที่เธอชอบ เออ ฉันหมายถึงแกล้งเธออะสนุก เห็นหน้าผมเป็นหม่ำจกมกหรือยังไง ผมนี่กลัวแทบตาย ยังไงก็เถอะ หิวหรือยังครับ จะว่าไปก็รู้สึกหิวแล้วอะนะ พอดีเลย ผมมีร้านที่จะแนะนำพอดี ไหนไหนไหนรสนิยมอาหารนายจะเป็นไงนะ เรื่องอาหารนะฉันเลือกนะ เอ๊ะ บุฟเฟ่ขนม พอพอใจไหมครับที่นี่ เดี๋ยว เธอทำหน้าอะไรของเธอ ฉันถูกใจที่นี่มากเลย แต่จะให้ตานี่รู้ไม่ได้ ไม่งั้นจะเหมือนว่าฉันพ่ายแพ้ ฮ่า นี่มันสวรรค์ชั้นเจ็ดชัดๆ ดีนะที่เป็นความฝัน ฉันจะกินเท่าไหร่ก็ยังไม่อ้วน อืม เธอชอบผมก็ดีใจ ตายละ กินเพลินจนลืมว่าตานี่ก็อยู่ด้วย เดี๋ยวนะ ที่นี่มันบุฟเฟ่ขนมนะ ทำไมกินแต่สปาเกตตี้ ขนมมันกินแล้วไม่อิ่ม กินตับอร่อยสุดครับ แต่ขนมที่นี่อร่อยจะตาย น่าเสียดาย เอานี่ อาปากสิ อ่า ฮะ อ่า หมดเวลาจ้า อด อร่อยจัง อืม นี่แน่ อืม เธอพูดถูก สตรอเบอรี่อร่อยเวอร์ นี่อย่ามาแย่งของฉันนะ อุตส่าห์เก็บไว้กินสุดท้าย นิทานเรื่องนี้สอนไว้ว่าช้าหมดอดรับประทานนะครับ อ้ายแล้วมันเป็นชิ้นสุดท้ายในร้านแล้วด้วย คุณลูกค้าคะ ขอความกรุณางดส่งเสียงดังด้วยค่ะ ขอโทษครับ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วทั้งสองคนก็หัวเราะขึ้นมาพร้อมกัน นานแค่ไหนแล้วนะ ที่ไม่ได้สนุกขนาดนี้ ถ้ามันไม่ได้เป็นแค่ความฝันก็จะดี เดินเล่นชมดาวกลางสวนสาธารณะที่เงียบสงบ เป็นการปิดการเดทที่ไม่เลว ขอบคุณครับ แต่เดี๋ยวนะ มันกลายเป็นการเดทตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อืม แต่ช่างมันเถอะ นี่ อนาคตนายจะเรียนมหาลัยต่อไหม ถ้าทำไมเหรอครับ ฉันกำลังวางแผนหลังจากเรียนจบอยู่นะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ก็นะ ถึงผมจะไปเรียนมหาลัยต่อก็เถอะ จบไปผมก็คงทำงานอยู่ร้านหนังสือมือสองแถวนี้แหละ อืม ใช้ชีวิตไปวันๆไม่ต้องคิดอะไรแบบนั้นเหรอ มันแค่สมมุตินะครับ สมมุติ แล้วเธอล่ะ ฉันน่ะเหรอ อืม ฉันก็คงเหมือนกับนาย ใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อย ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ถ้าเราต้องฝืนใช้ชีวิตที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง คงยากที่จะหาใครมาจริงใจกับเรา โชโนะคุง ในอนาคตถ้าเราจบการศึกษากันแล้ว นายจะยังคุยกับฉันอยู่ไหม ผมควรจะเป็นคนที่ต้องถามคำถามนั้นนะครับ ขอโทษทีนะ ที่คุยแต่เรื่องของตัวเอง วันนี้สนุกมากนะ หวังว่าสักวันเราจะได้มาคุยกันแบบนี้อีก เดี๋ยวนะ พรุ่งนี้เราก็เจอกันที่โรงเรียนอยู่แล้วนี่ใช่ไหม นั่นสินะ เธอพูดถูก อืม นี่ ทั้งสองคนต่างเอ่ยปากขึ้นมาพร้อมกัน ทันใดนั้นก็เกิดกระแสลมรุนแรงขึ้นมา เอ๊ะ ไอ้บ้าเอ้ย บรรยากาศกำลังดีแล้วแท้ๆ แย่เลยเมื่อคืนเผลอหลับยังไม่ทันอาบน้ำเลย ทั้งสองคนต่างสงสัยว่าอีกฝ่ายกำลังจะพูดอะไรณตอนนั้น เฮ้อ ถ้าตอนเรียนฉันขอเบอร์โทรเขาไว้ก็ดีหรอก ทันใดนั้นอากิฮะนึกถึงคำพูดของโชโนะที่บอกว่าคงจะทำงานอยู่ร้านหนังสือมือสองใกล้บ้าน เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ไม่เป็นไรอากิฮะ เธอมาเพราะอยากได้หนังสืออยู่แล้วนี่ แต่เดี๋ยวฉันจะหาข้ออ้างให้ตัวเองทำไมเนี่ย โอเค ไหนๆก็มาแล้ว หาอะไรไปอ่านที่บ้านสักเล่มละกัน ยินดีต้อนรับครับ เอ๊ะ โชคชะตาทำให้ทั้งสองได้มาพบกัน แต่คราวนี้เป็นชีวิตจริง จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไร ไว้มาดูกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ